เอาจมแล้วครับ ดินถมใหม่ครับพี่น้องนะ มันหนักอากร ตัวใหญ่เกินเองอ่ะ
กอกันชนแล้ว มันกอกันชนแล้ว
จมจมจม จมหน้าหลังเลย โอ้ หน้าหลังเลย โอ้น้ำไหลเลยพี่น้อง โอ้ พอดีดินยังไม่แน่นครับ ฝนตก เนื่องจาก เคลียร์อู่ครับ จมแล้วน้ำออกด้วยนี่น้ำแตก จมหน้าจมหลังครับ นี่คนขับนะครับหนักคนขับตัวอ้วนครับ ดูว่าจะขึ้นหรือเปล่า เคลียร์รถออกจากอู่ครับ ช็อตเด็ดครับมีเสียวครับงานนี้ อยู่ริมขอบสระเลยโอ้อันตรายมากเลยพี่น้องนะ มีเสียวมีเสียวครับริมขอบสระแบบนี้ ดินยังไม่แน่นพอครับ รถไถจะจมด้วยไหมนี่ เอา มาดูว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นครับ คิวมานี่ เอา โอ้โหยิ่งได้จม เอา โอ้ ไม่ขึ้นหรอกเซ็ต ช่วยตัวเองไม่ได้ด้วยคันนั้น แมคโครออกไม่ได้ด้วย ติดเต็นท์อีก เล่น โอ้ เอา ดึงหน้าทีหนึ่ง เอาหลังดึงทีหนึ่งครับ เมื่อกี้เนื่องจากลากด้านหน้าแล้ว พอดีไม่ขึ้นครับ โอ้ย ริมขอบสระด้วยพี่น้องเอ้ย อันตรายนะครับ หนักไฟหรือเปล่านี่ ลงมาห้าคิวครับ มันหนักเอง จมมากเลย เอา มาดู ใกล้แล้วพี่น้อง เอา มาดูว่าจะขึ้นไหมอีกรอบหนึ่งครับ รอชม รอชมครับ มารอดูอีกทีครับ เอา เร็วๆ หน่อยลูกพี่ โอ้ FC รอชมอยู่นี่ ว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้น เอา ไม่ขึ้นครับ โอ้ เกือบจะยกล้อ ใช่มันติดคานหน้าแล้วโอ้
ยันคานแล้ว
ติดคานแล้วเนาะ
ยันคานแล้ว
ดูคนขับครับ คนขับจม
ตายแน่ ตายแน่ ไอ้หวัง
ติดคานหน้าแล้ว ดูล้อ ล้อหลังก็ติด ล้อหน้าก็ติดครับ
อากอน พวงมาลัยตรง ตอนดึงปั๊บมันดึงพวงมาลัยไม่อยู่ พวงมาลัยมันดึง
เอาพวงมาลัยให้ตรงหน่อย
จับไอ้รึงนะ ได้ จับไอ้ตรงเลย พอรถหน้าพระโซนวะ
เอา แมคโครออกไม่ได้ด้วย ไว้นี่แหละ ทำยังไงทีนี้ 7E 8E ของพี่ชาย จะเอาขึ้นยังไงนอโอ้พี่น้องเอ้ย อยู่ริมขอบ สระด้วย คันนี้ดึงจนดูรอยยาง โอ้ ตามปีเลย 50สงสัยต้องรอแมคโครครับผม แมคโครก็ออกไม่ได้อีกตอนนี้ นี่รถพี่ชายสายหลอน
อันนี้เกือบติดแล้วค่ะ
คันนี้เกือบติดเหมือนกันบ่ ได้ยินเสียงคอดดำตลุมตลุม
เกือบติดมันติดไปสองคัน
อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สงสัยต้องใช้แมคโครดึงครับผม ฝากติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ